ทุกคนเนี่ยมันมีจุดที่จะโจมตีกันได้มากกว่างั้นจะโดดเด่นเลยหมาเหมือนคะแนนพุ่งพรวดมาเลยโอ้โหเป็นกระแส fever มาเต็มๆเนี่ยมันคงยากครับเมื่อก่อนนี้คุณอนุทินก็คาดหวังสูงแต่พอมาเจอพิษกัญชาต่างๆทั้งวงการแพทย์ทั้งอะไรต่างๆหรืออย่างเช่นกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาก็คาดหวังนะว่าจะเป็นสดใหม่ทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสต่างๆเนี่ยออกมาแม้จะบอกเอ้ยมันสดอะไรต่างๆขุดคุยมาหมดอ่ะมันจึงเป็นตัวที่ว่าเอ้ยพอคนจะนั่นปุ๊บก็กระตุกกลับนิดกระตุกกลับนิดยากนะถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยการที่กระแสจะถล่มทลายเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือมันดูเรื่องของความตั้งใจจริง กระแสในช่วงนี้ นะครับฝุ่นตลบทางการเมืองแม้ว่าฝนจะตกเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับฝุ่นทางการเมืองก็ไม่จางพอไม่จางเนี่ยอะไรก็ตามที่ออกมาเป็นกระแสเกี่ยวกับการเมืองจะได้รับความสนใจโพลต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็นตัวที่คล้ายๆกับว่าพอไปถามใครก็จะไม่รู้ไม่รู้คาดการณ์ว่าเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยมันไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน มันก็เป็นการคำทำนายทายทักที่มาจากโพล มันก็เหมือนกับคนมีความหวังอะไรก็ดูหมอดูที่ว่าจะทายว่าอย่างไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย โพลเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบโพลที่ต้องการโปรโมทฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โพลที่อาจจะบอกว่าโยนหินถามทางไปว่าถ้าตัวเลขออกอย่างนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยประชาชนจะยี้หรือไม่ยี้หรือโพลบางโพลก็ออกมาตรงๆนะครับหรือบางโพลที่ออกมาแล้วบอก เพื่อให้ระวังนะอ่าอย่าไปดูถูกนะพรรคนี้เนี่ยหรือกรณีของคุณนุ้งงิ้งเนี่ยอาจจะเยอะก็ได้ไม่เชื่อดูโพลสิคะแนนริ้วเลย อันนี้คือธรรมชาติของโพลในยามที่สถานการณ์การเมืองเนี่ยร้อนแรงทีนี้พอประเด็นตรงนี้ออกมาเนี่ยถ้าถามถึงความเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย ปัจจุบันคนไทยเนี่ยใจกว้างขึ้น มองโพลต่างๆทั้งหมด แต่ที่ สำคัญก็คือเขารู้เท่าทันโพลเขาจะบอกว่าโพลนี้มาจากไหนอะใครทำเป็นของฝ่ายนี้หรือเปล่าอ๋อถ้าฝ่ายนี้เขาก็ต้องมี สิ่งที่ให้คุณกับฝ่ายนี้เขา แต่ขณะเดียวกันนะครับโพลปัจจุบันถึงแม้จะเป็นฝ่ายนี้ มันก็มีคำถามหรือว่ามีตัวเลขอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยให้คนเนี่ยสับสนนิดๆนะฮะให้เชื่อบางอันนี้เพื่อจะลบล้างว่าเอ้ยไม่ใช่โพลของคนนี้หรอกถ้าเป็นโพลของฝ่ายนี้จริงๆเขาไม่ว่าของพวกนี้หรอกเขาไม่มาให้อีกพรรคหนึ่งดีหรอกนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นต่างๆทั้งหมดเนี่ย จริงๆเลยก็ต้องดูเจตนานะครับถ้าเป็นโพลที่ออกมาโดยมีเจตนาที่จะบอกว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับอันนี้มันก็ต้องดูว่าผลนั้นใครทำรับจ้างใครมาทำหรือเปล่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำหรือเปล่านะครับ ดูตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นกรณีเรื่องของการที่ว่าแปดปีหรือไม่แปดปี นะครับอย่างแปดปีเนี้ยมันครบแล้วใช่ไหมอะไรต่างๆ ถ้าถามออกมาเนี่ยแล้วมีคำถามแต่ มีเจตจำนงว่าจะให้พลเอกประยุทธ์หลุด คำถามก็จะออกมาอย่างเงี้ยย้ำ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 ตกลงก็ต้องไปใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับสรุปตรงนั้นถ้าออกมาลักษณะนี้แม้เปอร์เซ็นต์จะสูงแค่ไหนอย่างไรก็ตามเนี่ยคนก็ยังมีความสงสัยว่าตกลงไปสำรวจกับใครอะไรยังไงมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้โพลอะไรออกมาเนี่ยผมว่า ถ้าสื่อมวลชนอ่านขาด อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากๆนะครับเราก็ยอมรับละว่าโพลหลายๆสำนักเนี่ยก็สังกัดแต่ละฝ่ายถือหางของแต่ละฝ่ายนะครับ ผมว่าไอ้ตรงนี้เป็น จังหวะที่ดีของสื่อมวลชนถ้าสื่อมวลชนสามารถบอกได้ว่าอันนี้ใครทำนะครับออกมาจากตรงไหนออกมาสถานการณ์อะไรสุ่มตัวอย่างมาแค่ไหนและคำถามที่ถามจริงๆเนี่ยคืออะไรบ้าง ผมว่าตรงนี้ สื่อมวลชนก็จะอ่านขาดเลยว่าอ๋ออันนี้เป็นของตรงนี้เขาก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือให้ข้อเสนอแนะต่อประชาชนต่อผู้อ่านต่อผู้ที่รับชมได้อย่างดีผมก็สรุปว่า เรื่องของโพลเนี่ยมันก็ยังเป็นสิ่งอยู่ที่ประชาชนอยากรู้ พอรู้แล้วจะยอมรับหรือจะยี้หรือจะอะไรต่างๆเนี่ย นอกจากความคิดเห็นส่วนตัวที่เชียร์ข้างใดข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ประชาชนปัจจุบันเขายังมองเหตุผล นะครับว่าสำรวจตรงนี้อ๋อถ้าถามอย่างนี้คำตอบมันก็ต้องมาอย่างนี้นั่นคือคำถามชี้นำหรือถ้าออกมาอย่างนี้อ๋อตรงนี้ตัวเลขขาดเลยก็รู้แล้วว่าไอ้ตรงนี้ มันเป็นโพลที่จัดตั้งเพื่อที่จะ โน้มน้าวใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าเห็นไหมโพลยังว่าอย่างนี้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับ ปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยเข้าใจโพลรู้ทันโพลนะครับพอออกมาต่างๆเหล่านี้บางทีเสนอไปก็เฉยๆยิ่งถ้าตัวเลขห่างเลยชัดเจนว่าเป็นคนนี้ยิ่งบอกไม่เชื่อ แต่มันก็ยังมีกลเม็ดที่ซ่อนไว้ บางทีที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้น ข้อนี้เนี่ย นะเชียร์อีกฝ่ายหนึ่งเลยออกมาเหมือนเฮ้ยดูเป็นกลางนะขนาดว่านี่พอข้อต่อไปเนี่ยเขาจะแฝง ลึกๆไว้ ทั้งตัวเลขทั้งเหตุผลว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือการประชาสัมพันธ์เชิงลึกที่มองให้เห็นว่าเห็นไหมไอ้ตรงนี้เขาก็ว่าจริงๆแล้วถ้ามันเป็น คำถามที่อาจจะบอกว่าคนๆเขาค่อนข้างรู้อยู่แล้วเขาก็ให้เปอร์เซ็นต์โด่งไปเลยแต่พอไอ้ที่ก้ำกึ่งอะไรต่างๆนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะให้เหตุผล ของฝ่ายที่เขา ถือหาง นะครับว่าดีนะครับเพราะฉะนั้นโพลต่างๆเหล่านี้ผมว่าประชาชนแยกแยะได้โดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ทำข่าวอะไรต่างๆมาก็รู้เลยว่าโพลนี้ออกมาอ๋ออย่างนี้เลยแต่ทีนี้เมื่อก่อนนี้มันยังมีใช่ไหมถ้าโพลเสนอมาแล้ว ไม่ลงถือว่าตกข่าวแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วถ้าบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันเปลืองพื้นที่เปล่าๆเนี่ยก็ไม่ลงหรือบางทีก็อาจจะท้วงติงมันนิดว่าโพลนี้ว่าอย่างนี้แต่โพลที่อาจจะบอกว่าเป็นกลางเลยเขาว่าอย่างนี้นะ แล้วก็ให้กองบก.ให้นักวิชาการต่างๆเนี่ย วิพากษ์ถือว่าเป็นยังไง ก็เท่ากับว่ายืม ปากของคนผู้รู้นักวิชาการ หรืออะไรต่างๆเนี่ยพูดแทนออกมามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เออให้เห็นว่าที่นำเสนอเนี่ยเราไม่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเราเสนอเป็นกลางนะแต่คนที่จะตัดสินว่าตรงนี้เชื่อหรือไม่เชื่อคือนักวิชาการนะผู้ทรงคุณวุฒินะหรือผู้ที่เชี่ยวชาญทางการเมืองยกตัวอย่างง่ายๆลองดูสักโพลหนึ่งลองถามพวกทหารกับนักการเมือง อาจจะนักการเมืองเป็นกลางเนี่ยทหารก็ธรรมดานี่แหละ เราจะเห็นเลยถ้ายิ่งเป็นโพลรัฐบาลคำตอบที่วิพากษ์วิจารณ์ออกมาเนี่ยมันจะต่างกันแล้วทำให้เราเห็นช่องทางของตัวเลขว่าเออตัวเลขนี้มันก็สามารถที่จะตีความไปได้หลายอย่างนะ ยากนะถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยการที่กระแสจะถล่มทลายเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือมันดูเรื่องของความตั้งใจจริงคุณชัชชาติเนี่ยมีความตั้งใจมาตั้งแต่แรกเริ่มเต็มที่ แล้วก็การที่ ทำงานอย่าง แบบว่าเห็นเป็นรูปธรรม หรือว่าจับจุดจับจุดลักษณะเอาโซเชียลอยู่ ไอ้ตรงนี้มันเป็นตัวจุดขายประกอบกับ ก่อนหน้าคุณชัชชาติอะไรต่างไม่มีการเลือกตั้งอะไรต่างๆมาเนี่ย ความหิวโหยเรื่องที่ว่าอยากหาคนทำงานเนี่ยมันมีอยู่ มันก็จะมาถึงตอนนี้ว่าณวันนี้เนี่ยมีคนเสนอตัวเยอะที่จะเป็นนายกนายกต่างๆถ้าไม่สะดุดขาตัวเองเนี่ยแต่ละคนนี่ก็โอเคพอทำได้ประกอบกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นอะไรก็ยังเป็นความหวังที่จะจุดให้เห็นว่าเฮ้ยพอคนต่อไปเนี่ย มันน่าจะไม่ใช่อย่างนี้นะมันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นความคาดหวังแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยเกมการเมืองเขาไม่ปล่อยถึงตรงนั้นการที่พรรคแต่ละพรรคจะเสนอเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีจุดขายจุดขายไม่พอเขาก็มีจะจุดเตะตัดขาของอีกฝ่ายหนึ่งเขาอ่านเกมกันออกว่าตรงนี้ถ้าพรรคนี้เสนอคนนี้มาเนี่ย เวลาหาเสียงเนี่ยนอกจากจะชูของตัวเองแล้วว่าเป็นนายกได้จะต้องบอกให้ได้ว่า พรรคนั้นเนี่ยที่เสนอมาเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรอะไรมันก็จะมีการค้นประวัติว่ากันอย่างละเอียด แต่กรณีของคุณชัชชาติเนี่ยเนื่องจากว่าความหิวโหยในเรื่องของการอยากเลือกตั้ง กับเรื่องของผลงานของพลเอกชัชชาติความเด็ดเดี่ยวของคุณชัชชาติเนี่ยมีมาตลอดพอมีมาตลอดตรงนี้ไอ้การที่คู่แข่งก็ไม่ใช่แรงมากสูสีก็ไม่มากนักแล้วก็จุดอ่อนของคุณชัชชาติเนี่ยก็มีให้เจาะยาก ไอ้ตรงเนี้ยมันจึงเป็นสิ่งที่จะต้องบอกว่าคุณชัชชาติแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นนักการเมืองซึ่งคนกรุงเทพก็บอกแล้วว่าเบื่อกับนักการเมืองที่จะมาเป็นผู้ว่าอยู่แล้วอันนี้มันประกอบกันหลายอย่างแต่ว่าพอการเมืองสนามใหญ่คนจะเป็นนายกเนี่ยมันไม่มีหรอกที่จะมาอย่างนั้นแต่ละคนที่มาก็รู้แล้วว่าคืออะไร คุณอุ๊งอิ๊งพอชูขึ้นมา เจาะได้อย่างเดียวก็คือต้องเจาะว่าอดีตนายกทักษิณไม่ดียังไงใช่ไหมครับคุณอนุทินก็ต้องต้องตอนนี้รวบรวมกันแล้วว่าไอ้ไอ้กัญชาเนี่ยมันกลายเป็นอะไรก็จะกลายเป็นจุดบอดเพราะฉะนั้นแต่ละคนตอนนี้นะหรืออย่างเช่นคุณจุรินทร์ก็แน่นอนถึงแม้จะอะไรก็ต้องพูดเรื่องสินค้าแพงหรือแม้กระทั่งภายในกันของประชาธิปัตย์ที่ ไม่สมานฉันท์เหมือนเดิมทุกคนเนี่ยมันมีจุดที่จะโจมตีกันได้มากกว่างั้นจะโดดเด่นเลยมาเหมือนคุณชัชชาติว่าคะแนนพุ่งพรวดมาเลยโอ้โหเป็นกระแส fever มาเต็มๆเนี่ยมันคงยากครับ อาจจะบอกว่ามีก็สูสีขนาดเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนไม่คาดหวังนะเมื่อก่อนนี้คุณอนุทินก็คาดหวังสูงแต่พอมาเจอพิษกัญชาต่างๆที่มันแล้วมันก็สวนกลับโดยมีเหตุผล ทั้งวงการแพทย์ทั้งอะไรต่างๆคนก็จะบอกแม้ขนาดท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยเนี่ยนะ พอกระแสต่างๆตรงนี้ตีกลับมามันก็มีหรืออย่างเช่นกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาก็คาดหวังนะว่าจะเป็นสดใหม่ทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกระแสต่างๆเนี่ยออกมาแม้จะบอกเอ้ยมันสดอะไรต่างๆขุดคุยมาหมดอะตั้งแต่สมัยเรียนสมัยอะไรต่างๆออกมาเนี่ย มันจึงเป็นตัวที่ว่าเอ้ยพอคนจะนั่นปุ๊บก็กระตุกกลับนิดกระตุกกลับนิดนะครับมันก็ หรืออย่างเช่นกรณีของคุณจุรินทร์ใช่ไหมครับถ้าความสมานฉันท์หรือว่าความเป็นปึกแผ่น ของประชาธิปัตย์เนี่ยได้ดีมันก็อย่างนั้นแต่ก็มันยังก็แบ่งเค้กกันไม่ลงตัวมันก็เป็นสนิมเนื้อในกันทั้งหมดอะ